EP 2 มันต่อจากตอนที่แล้วนะครับผม EP แรกผมก็เริ่มได้สร้างฐานขึ้นมาแล้วนะครับมาต่อ
มา
EP นี้เลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงไปดูกัน
ดูดิ โคตรสิ้นเปลืองอ่ะซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ ผมอยากได้อันนี้ขึ้นชั้นอื่นได้ไหม ชั้นเจียงชั้นจงชั้น7อะไรเงี้ย เด็กสัมพันธ์ มึงไม่ขึ้นสักทีวะ โอเค โคตรแพงอ่ะ ชั้นสูงๆกันไปมันก็จะเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆแล้ว โซฟาดูดิเป็นหมื่นอ่ะ แล้วเงินผมผลิตแบบ เมื่อไหร่จะสร้างชั้น3วะ ชั้น3เมื่อไหร่จะมา What the fuck โอ้ยสร้างทำไมโซฟา ก็ลองของชิบหาย อยู่บ้านอื่นดีกว่า เชิบ นี่เขาทำอะไร มันต้องมีอะไรสักอย่าง ที่เขา ข้ามการอะไรวะทำการ ปาร์คคอให้สมบูรณ์ เพิ่มเงินสด โอ้โหตาย <laughs> กูไม่น่ามาเล่นอ่ะ อะไรวะเนี่ยเป็นรายชื่อการเกิดใหม่ leaderboard โอ้โห400 ล้าน M ไปกลับบ้านเดี๋ยว มันต้องมีของดีแน่นอนเลยอัพตัวนี้แล้วผมจะไปลองเล่นดูตัวนั้น ว่ามันจะเป็นยังไง ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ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 อ้าว โอ้ยขึ้นไม่ได้ดีกว่า ปั๊บ เป็นหมื่นเหลือเป็นหมื่น เหลือเป็นหมื่น ได้เลือก1,000ไปลองเล่นดู ถ้าตกก็ไม่เป็นไร หมอนี่มันไม่ยอมแพ้จริงเลยเว้ยไปยังไงอ่ะเพื่อน อ๋อ นี่เหรอ อ๋อฮะ เออ What the fuck คืออะไร ดีแต่เงินไม่หายครับ โอเคโอเค ปั๊บปั๊บดูละ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ เอามาเอาเพื่ออัพเงิน อุ้ย อะไรของมันวะ 20,000แล้วเว้ย ซื้อทำไมรถสปอร์ตปะโถ อยากได้ชั้น3แล้วครับ เมื่อไหร่จะมา ชึบ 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 อุ้ย what the fuck มันเล่นยากอย่างวะ 5,000 จะไปยากอะไร ยากอะไรเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวเจอกันใหม่ นี่ชั้น3มาแล้ว โอเค เครื่องหยิบหิน 10,000 เย็ดเค ลงมันจะตายปะ 10,000 เท่าไหร่วะ มา 20,000 เอ้ย 12,000 มาละ มันไม่มีลิฟต์เหรอวะ มันไม่มีลิฟต์ขึ้นชั้น3อ๋อ ยังไม่ได้สร้าง What the fuck เราต้องสร้างก่อนเว้ย แน่ เราจะลงวิธีลงลิฟต์นะฮะ ชั้น1 เยส เฮ้ย เริ่มเป็นละ เฮ้ย เริ่มเร็วว่ะ เริ่มเร็วว่ะ ขึ้นลิฟต์ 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 นี่ ชั้น2 พอชั้น2ปุ๊บ ผมจะสร้างไอ้นี่ต่อ สร้างลิฟต์ นี่ เอาไว้ขึ้น สวยงาม ลงชั้น1 เยส อย่างตึง ชั้น2แล้วเว้ย ได้ลิฟต์มาละ ใช้งานไปละ ขึ้นไปชั้น3 ให้กูสร้างอะไรอ่ะ เกียร์อะไรวะ ตอนนี้เงินเราเริ่ม เยอะขึ้นแล้วฮะ ไม่ให้มันเล่นกับเพื่อนได้หรือเปล่าวะ ทำไมมันมีเป็นทีมแยกอย่างเงี้ยวะ สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง เดี๋ยวขอขึ้นไปดูก่อนละกันว่าไอตัวนั้นมันผลิตเท่าไหร่ ปั๊บ โอ้โห กล่องละ200 25,000 36,000 What the fuck โอเค ตอนนี้เราก็รอไปฮะ ไกลละไกลละไกลละ สวย มา 26,000 ละ เอาไปก่อน นี่ กล่องเท่าไหร่ กล่องละ300เย็ดแค่ มาแล้วเว้ย มาแล้ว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  เงินเราเริ่มเยอะขึ้นแล้วฮะ นี่ เย้แป๊บเดียว 1,000 น่ะแป๊บเดียว 1,000 น่ะ 20,000 แล้วเว้ย ผมจะเอา 30,000 ผมเอา 30,000 36,000 เอาไปอัพไอตัวนี้ อันนี้คืออะไรวะ แล้วขออัพ 36,000 ก่อนละกัน 7,000 ละ 33,000 อีก 3,000 ได้แล้วมั้ง เฮ้ยใครขับรถวะใครมันมาขับรถกูวะไอ้สัตว์เฮ้ย เฮ้ยโดนขโมยรถ What the fuck อ้าว อ้าวโดนขโมยรถเฉยเอ้ยมึงเอาไปจอดทำไมตรงนั้นวะ มึงไม่มีไง เอามาไอ้นี่แม่งขโมยรถผมไอ้สัตว์ขอดูบ้านมึงดิทำไร ขโมยรถกูเหรอ โอ้โหเพิ่งสร้างเองไอ้น้อง เพิ่งสร้างเองอุ้ยอุ้ยดูกลัวโดนขโมยเงินไอ้สัตว์ มันเอาไม่ได้เว้ย มันขับรถยังไงวะ แหมขับรถออกมาอ๋อตอนนี้บ้านเราก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ เดี๋ยวดูบ้านคนอื่นดิ ไม่เป็นไร อุ้ย30,000เย็ดแค่ชั้น3ครับอัพก่อนเลย 30,000 อัพนี่ แค่นี้นะ กล่องละ400เย็ดแค่ เครื่องหยดน้ำ49,000อ้าวแป๊บเดียวหมื่นแล้วเว้ย 30,000เฮ้ยมันขับรถยังไงวะ ฮะ ขับรถยังไงอ๋อ ไหนขอขับดิ ขับไงวะ ขับไงอ่ะ ขับไม่เป็น 46,000 ไอ้นั่นมันเท่าไหร่วะ 49,000 หรือเปล่า มา ขออัพเครื่องทำเงินก่อนเลย เครื่องทำเงินคือสิ่งสำคัญ กูจะไม่อัพหรอก ไอ้ เครื่องทรงเครื่องเสียงอะ สายพานลำเลียงเนี่ยต้องอัพ แล้วก็อควาเรียม <coughs> ปั๊บ โอ้โหตอนนี้เงินขึ้นแบบจวด จวดจริงๆไปอัพอควาเรียมก่อน เอา อัพ 2,100 สายพานมา จะได้เร็วเร็วขึ้นอควาเรียมคืออะไรวะ ไม่ให้กูไปอัพอะไรไม่อัพไอ้นั่นน่ะไอ้พวกกระหล่องก้องอ่ะ ผมจะเก็บตังค์อัพไอ้นี่เว้ย อัพอควาเรียมเนี่ยอควาเรียมอควาเรียมคืออะไรวะอัพดิคืออะไรอ่ะ อ๋อไอสัตว์เอ้ยตู้ปลา What the ให้อัพอะไรอีก ไม่เอา อะไรก็ไม่รู้ 75,000ว่ะ 40,000ละ โหตอนนี้เงินเราไหลลงมาแบบ ป้องแป้งป้องแป้ง โอ้ไอเครื่องพวกนี้ถ้าอยากให้มันไอ้นี่ก็ต้องเติมครับตอนนี้60,000อันนั้นมันใช้เท่าไหร่วะ อันนี้มันใช้ 70,000ป่ะ เออ 70,000ผมอัพ 80,000เลย เฮ้ยไอตัว 80,000นี่มันอันนี้นี่หว่า คูณ2เออ ใช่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 อือหือเฮ้ย 80,000แล้ว รอฮะรอ 80,000เท่าไหร่วะ 89,000สวยครบละ ไปครับ มี 82,000เอง นี่ตัวแปร2เท่า โหโอ้โหโอ้โห จาก500เป็น1,100อ่ะ แล้วก็จะอัพ 75,000โอเค อุ้ย 20,000แล้วเย็ดแค่อย่างเร็ว เย็ดโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห 50,000แล้ว 60,000แล้ว 70,000ป่ะไอ้นั่นอ่ะ 70,000ครับท่านผู้ชม 70,000เท่าไหร่วะ 79,000เผื่อไว้ สวย 80,000เลยมานี่ แต่ตัวนี้มันจะไม่ผ่านตัวแปร มันกล่องเท่าไหร่วะ กล่องละ600เอง ไม่เป็นไรครับ อุ้ยอะไรอะโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้บ้านผมก็ได้ประมาณชั้นที่3นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอเคครับ